ถ้าเป็นเราเราก็คงจะตกใจไม่ใช่น้อย คืออยู่ดีๆก็มีแท็กซี่ขับตามเธอจี้แบบตามติดๆตามติดๆซึ่งเธอก็งงว่าแท็กซี่คันนี้ตามเธอทำไมจนกระทั่งเธอถึงหมู่บ้านนะก็พยายามคิดในใจว่าฉันวนรอบหมู่บ้านสักรอบหนึ่งแล้วกันเดี๋ยวเขารู้บ้านฉันว่าอยู่ตรงไหนแท็กซี่ยังตามเลยอะสุดท้ายเธอต้องลองจอดหารปภ.เรียกตำรวจเลยนะคะส่วนเหตุการณ์จะเป็นยังไงต่อดูคลิปเลยค่ะ
เปิดไฟเขาเปิดไฟให้ตามมา
ไหน อ่า เขาเปิดไฟให้ตามมา
มันเหมือน ผมไม่รู้จะอธิบายยังไงอ่ะ มันเหมือนพวกแก๊ปพวกอะไรอ่ะ
อ่ะ
เหมือนพวก
แต่พี่ตามมาพี่บอกว่า
เมาปะเนี่ยพี่
เขาให้ตามมา
ใช่
พี่เมาปะเนี่ย
โอ้ยไม่ได้กินเลยได้แต่ง่วงนอนแค่นั้นเอง ไม่ผมคิดว่าเขาให้ไปรับ คนหนึ่งให้ไปรับอีกหลังหนึ่ง
พี่คิดได้ไงอ่ะ
แล้วตอนเข้าไปก็มีรถเปิดไฟเห็นป่ะน้องเห็นป่ะ
ไม่
ซอยกลางอ่ะ
ไม่
ที่น้องวนไปอ่ะแล้วพี่ตามไปแล้วเขาก็ไปจอดรอ ที่มีเด็กอ่ะ
แล้ว
ที่ผมก็นึกว่าบ้านหลังนั้นผมว่าให้ตามนี้ไปรับคนในนั้นไม่ให้ไปรับคันนี้ ไม่ให้ไปรับคนในรถคันนี้
มันไม่ใช่พี่มันไม่ใช่
เขาเปิดไฟ
ทำไมฟังไม่เข้าใจ
ดูเขาคุย เนาะ
ฟังไม่เข้าใจว่าคือต้องการอะไร
ตามผู้หญิงค่ะขับตาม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 แล้วก็อ้างนู่นอ้างนี่นะผู้หญิงก็ถามคนขับแท็กซี่พี่แล้วพี่ตามจี้หนูทำไมจนถึงบ้านเนี่ยขับตามทำไมพี่คนขับแท็กซี่อ้างบอกว่านึกว่าเป็นแกร็บ
อืม
มันเป็นเหตุผลที่เราก็ฟังแล้วยังงงแกร็บแล้วยังไงเขาบอกว่าเขาเห็นเปิดไฟเรียกให้ขับตามมานึกว่าจะมาให้รับคนในหมู่บ้านแต่ผู้หญิงเขาก็เถียงกลับมาว่ามันไม่ใช่ละซึ่งก็จริงค่ะมันไม่ใช่นะคะก็จะถามกลับไปว่าแล้วลุงอะเมาหรือเปล่าคนขับตอบสั้นๆว่าแค่ง่วง
อืมอืม อืม อืม
เอ๊ยยังไงยังไงอยู่เนาะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งที่ปทุมธานีนะคะ
ที่น้องวนไปอ่ะแล้วพี่ตามไปแล้วเขาก็ไป
เมื่อเป็นเรื่องแบบนี้ผู้สื่อข่าวช่อง8คุณพานุพงศ์สุรภาพลงพื้นที่ไปเจอผู้เสียหายอายุ 26 ปีเป็นผู้หญิงเนี่ยนะคะเธอก็เล่าให้ฟังบอกว่า2 วันก่อนค่ะเธอเลิกงานขับรถมุ่งหน้ากลับบ้านคนเดียวสังเกตพี่แท็กซี่คนนี้คันนี้ขับตามเธอมาตั้งแต่วัดสายไหมย่านคลอง3ลำลูกกาจนถึงทางเข้าหมู่บ้านนี่มัน5
อืม
กิโลเมตรนะ
อืม
ตามติดๆคือเราขับอ่ะเขาตามเราต้องรู้สึกได้เนาะตอนแรกคิดว่าเอ๊ะหรือว่าเป็นแท็กซี่ที่มารับคนในหมู่บ้านแต่มันผิดสังเกตตรงที่
เขาเปิดไฟ
แท็กซี่คันนี้เขาปิดไฟหน้ารถนะคะเธอก็เลยเพื่อความปลอดภัยของตัวฉันเองฉันขับมาคนเดียวเนาะวนรอบหมู่บ้านสักพักหนึ่งก่อนละกันแท็กซี่เธอวนยังตามเธออีกอ่ะ
อืม
อันนี้คือชัดแล้วล่ะใช่เลยนะคะเธอก็เลยจอดขอความช่วยเหลือกับพี่รปภ.เลยบอกแจ้งตำรวจนะคนขับก็จอดแล้วมีอาการสับสนเหมือนพูดจาวกไปวนมาแล้วอ้างว่าเธอเป็นคนเรียกให้เขาขับตามพูดไปพูดมาก็บอกว่ามีผู้โดยสารในหมู่บ้านเรียกให้มารับอะไรอย่างเงี้ยงงไปหมดแล้วนะคะพอตำรวจมาถึงขอดูใบขับขี่ขอดูบัตรประชาชนคนขับก็ไม่มีอีกอ้างว่ากระเป๋าหายพอตรวจสอบป้ายหน้ารถไม่ตรงกับหน้าคนขับอีกเอาฉันก็จะไปกันใหญ่แล้วนะคะเนี่ยตำรวจถามข้อมูลนิดหน่อยอ้าวงงตำรวจด้วยเหมือนกันแล้วก็ปล่อยไปเลยค่ะไม่ได้มีการลงบันทึกประจำวันอะไรใดๆนะคะเดี๋ยวฟังเธอหน่อยค่ะ
ขับตรงไปจนถึงคลองสี่อะค่ะเราก็เลี้ยวเข้าซอยบ้าน เลี้ยวเข้าซอยบ้านเขาก็ยังเลี้ยวตามเราก็ตบไฟเลี้ยวตามเรามา แล้วก็ขับตรงไปเรื่อยๆจนไปถึงทางเข้าหมู่บ้านเนาะตอนแรกเขาเปิดไฟว่างอยู่ถ้าสมมุติว่ามีคนเรียกเขาน่าจะปิดไฟตอนถึงบ้านลูกค้าแต่ทีนี้เขาปิดไฟตอนที่อยู่ตรงรปภ.ค่ะหนูก็ขับรถออกมาหารปภ.ใช่แล้วเขาก็ไม่ได้ขับตาม เขาก็คือขับวนในหมู่บ้านอีกที แล้วทีนี้พอถึงรปภ.ปุ๊บหนูก็ถามรปภ.ว่าพี่แท็กซี่คนเมื่อกี้เขา มีคนเรียกเขาหรือเปล่า เขาก็บอกว่าอ้าวก็เห็นเขาบอกว่าคุณเรียกเขามากับคุณใช่
ค่ะผู้เสียหายคาใจก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพี่คนขับรถแท็กซี่เขาต้องการอะไรแล้วเคยก่อเหตุแบบนี้หรือเปล่าและไม่สบายใจด้วยทั้งมาตรการรักษาความปลอดภัยทั้งรปภ.ทั้งตำรวจทำไมปล่อยตัวไปง่ายๆแบบนี้นะคะ
อืม
เนี่ยค่ะอ๋อเป็นความไม่สบายใจของเธอแต่เราก็พอจะเข้าใจได้นะเพราะว่าพี่แท็กซี่เขาก็ยังไม่ได้ทำอะไรผิดอะนะ
อืม อืม
ขับรถตาม
อืม
เนี่ยค่ะ
แต่สิ่งที่ดีอย่างหนึ่งของคนเสียหายผู้เสียหายนะครับคือเขามีการสังเกตสังกาจะไปไหนอะไรก็แล้วแต่นะคอยสังเกตว่าเอ๊ะมีใคร
ใช่
ค่ะ
สะกดรอยตามหรือเปล่าอันนี้ถือว่าเป็นข้อดีนะครับ
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง